Happy tenth anniversary!
Happy tenth anniversary!
Happy ten years anniversary!
HDCVI ก็เหมือนกับชื่อของมันเลยนะครับนะมันย่อมาจาก High Definition Composite Video Interface เป็นเทคโนโลยีที่รับส่งสัญญา นะครับระหว่างตัวกล้อง แล้วก็เป็นตัวจุดที่พัฒนา ทำให้เราสามารถจะผ่านสายอนาล็อก โอ้มากมายเลย เอ่อเนื่องจากว่าเราเป็น ตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของต้าหัว นะเพราะฉะนั้นนะการพัฒนาของเทคโนโลยี ของสินค้าต้าหัวนี่นะครับนะมันจะนำพาเราเติบโตไปด้วยกัน นะครับช่วงแรกๆนี่นะการที่เราแข่งขันกันในตลาดนะมันยังเป็นตลาดของไต้หวันของญี่ปุ่น HDCVI นี่นะมันช่วยได้จริงๆเพราะว่า ได้นำ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้หลายต่อหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องต้นทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพัฒนาตลาดนะฮะรวมไปถึงที่ว่าผมถือว่า HDCVI นี่นะครับเป็น เทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะเหมาะสม กับผู้บริโภคของคนไทย นะครับมันทำให้เราได้ทำ หลายต่อหลายอย่าง ขึ้นไปนะฮะจากเดิมที่ว่าแข่งขันจะลำบาก นะ เรากลายเป็นผู้นำ นะในตลาดแล้วก็เติบโตเติบโตเติบโต จนปัจจุบัน เราถือว่าเป็น ผู้ที่จำหน่ายสินค้า ซี ที วี ที่มันเกี่ยวข้องกับเอ่อ Analog เอช ดี รายใหญ่ที่สุดในในประเทศนะครับสินค้า ที่เราขายเกี่ยวกับ HDCVI นี่นะฮะนะผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องไม่ว่าจะเป็นตัวตัวบันทึกหรือว่าระบบโครงการต่างๆที่เราทำนะครับนะก็นับเป็นกล้องนี่ก็เป็นแสนแสนชิ้นเลย นะครับแล้วก็ บริษัทนี่ก็ก็แน่นอนก็เติบโต จากเดิมที่ว่าผมมีพนักงานอยู่แค่รวมตัวผมอยู่แค่สิบกว่าคน นะนะยอดขายปีหนึ่งไม่เท่าไหร่ ตอนนี้เนี่ยเราเรามีตั้งหลายสิบคนนะฮะแล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับยอดขายปีปีหนึ่งนี่ก็ได้ได้ถึงสองร้อยกว่าล้าน นะครับ นะถือว่าเอ่อ HDCVI นะช่วยให้บริษัท Usupply นะกับนะฮะยี่ห้อต้าหัวใน ในประเทศไทยนี่นะฮะเติบโตกันอย่างมาก นะครับ ในวาระที่ HDCVI ครบรอบ สิบ ปี นะในนามของ Usupply อยากจะอวยพร นะขอให้ระบบ HDCVI ได้พัฒนาต่อเนื่องเป็นพลังขับเคลื่อนให้กับพวกเรา ต่อเนื่อง ยิ่งยงต่อต่อไปไม่มีวันสิ้นสุด